คนสวยๆ
นี่ตัวเตี้ยผมแต่ตัวเตี้ยผม
เอายัง
ถ่ายวีโออยู่
ขาสั่นแล้ว กูจะเป็นลม
กล้องเหี้ยอะไรวะ
ยี่ห้อนี้มีอ่ะ
ไม่เป็นไรเอามุมนี้ไม่มุมไม่ได้
สาธุสาธุสาธุ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงดีบูทำกิจการงานใดก็ให้ผลให้รุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกท่านทุกท่านครับ
ร่ำรวยขึ้นลงขึ้น
เจ๊ไปใส่รถกูไป เจ๊เราไปใส่รถกูไป
ไม่เอามากนะ
เดี๋ยว
เราเนี่ยต้องไป เราลองมาแล้วไม่ได้
ช้อน
พี่ผมนั่งเลย
นั่ง
เอาเลย
ผมไม่ต้องนั่งผมชอบยืน
ตามสบายตามสบาย
ประธานของเราฮะพี่สงบมีเจริญ นะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ไปผ่าตัดหลังมา กระดูกทับเส้น อันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยม ประธานของเรา ประธานกลุ่มรักเพื่อนฮะ
เอามาเอาใครมานั่งเอาเลยมา
วันนี้ก็ มีอาหาร กลุ่มรักเพื่อนนะทุกคนหิ้วกันมาคนละอย่างก็เยอะแยะแล้วฮะ
ข้าวกินไม่ไหวเลย
กับข้าวกินไม่ไหว
ที่บ้านเนี่ยนี่ไอ้น้ำจิ้มมันยังอยู่เนี่ยไอ้ของลุงเนี่ย ไอ้น้ำจิ้ม
กินนั่งเลย
มาจากบางกะดีนะ ไม่รู้ฟางซื้อ
ลูกสาวไม่กิน
บ้าไม่ได้
ก็ไม่หิวพี่ เอาอ้วนมานี่ดิกลางวันหนูไม่ค่อยได้กินเลย
เดินเดินเดิน ต่างกัน
จะกินตอนบ่าย
เฮ้ยอย่าถ่ายเมียเรากินจะหาว่า
เดี๋ยวไป ไม่กลัวหรอกทางด้านนี้มันมีเนื้อทางด้านนี้เนี่ย
เดินไปดูเอามา เอาเนี่ย